อ่านแล้วเหรอ
เออ action เลย
อ๋อ action แล้วเหรอโอเคโอเค
เออ
มาพบกับเรานะครับ VR Source นะฮะกับผมปอนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันบนดาดฟ้านะฮะเราจะมาดูกันว่าเราเห็นอะไรจากข้างล่างบ้าง โอเคฮะ โอ้โห
สวยงามครับสวยงาม
สุดยอดนะฮะ
เขาเรียกตึกอะไรเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกตึกอะไรเนี่ย
ตึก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 เอาไม่ใช่แล้วฮะ
อันนี้เป็น
โอ้ยก็เกรียนไปหน่อย
ตึกที่เพิ่งสร้างใหม่ภายในมจธนะครับ เห็นเขาว่ากันว่าตอนกลางคืนเนี่ย ตึกนี้มองลงไปแล้ว จากดาดฟ้านี้มองลงไปแล้วสวยมาก ก็จริงนะครับ
โอ
เห็
้
นตึกกสิกรเลยครับเนี่ย แล้วก็
เห็นปลาตัวนั้นไหม
ไหนปลาไหนไหน
นั่นน่ะที่อยู่ใต้สะพานน่ะเห็นไหม
ไอ้กูว่ามันต้องเป็นปลาดอลลี่เว้ย
ทุย โถถ้าเห็นขนาดนั้นกูเห็นมดแล้วล่ะ
บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลยครับ
โอ้
ไม่มีใครเลย โคตรมืด จากมุมนี้เห็นตึกInnovative
LI ครับตึก LI
กล้องมันไม่ค่อยชัดว่ะ แม่งแสงมันไม่ได้
อยากให้ลองนะอยากให้ลองมานะครับขึ้นมานะครับ กับคนที่คุณชอบก็ได้นะฮะ หรือว่า ใครที่แบบอยากขึ้นมานะฮะ ลองดูดาวไหมดูดาว ดาวสวยฮะ
ไม่เห็นที่อะไรเลย
ไปดูตรงนู้นนะครับดูตรงนู้นเห็นนะ นั่นไงนั่นไงดาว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 กำลังเคลื่อนแล้วนะเป็นไฟนะฮะ
ทุย
เอาน้ำมันเครื่องบิน อ๋อ ครับนะครับ ดาวสวยครับดาวสวย
อ่ะบอกลาแล้วบอกลา
นะครับแล้วเราก็มาพบกับ VR Source ได้วันหลังนะฮะเราจะมาค้นมาแกะมาเกานะฮะกับ สถานที่ภายในมจธ.ใหม่อีกรอบครับเจอกันครับ